สวัสดีครับท่านผู้ชม ทาง เฟซ ทางไลน์และทาง YouTube วันนี้ ในภาคเย็น ก็มาพบกันเหมือนเดิม ซึ่งผมได้ พูดถึงเรื่อง วันพุธ มาภาคเช้า และมาภาคเย็นนี้ก็จะพูดถึงเรื่องวันพุธอีกรูปแบบหนึ่ง ก็คือ บุคคลผู้เกิดวันพุธ ทุกคนมีวันเกิดประจำตัวของตนเอง ผู้เกิดวันพุธ ก็จะต้องมี พระประจำตัวของตนเองคือพระอุ้มบาตร และผู้เกิดวันพุธ ก็จะมี คาถา พุทธคุณประจำของตนเองคือ ปิโสละโลปุสสัตพุทธ ผู้เกิดวันพุธ เป็นธาตุ น้ำ คนเกิดวันพุธ ท่านบัญญัติให้ อักษรอักษรวรรควรรค ตอประตัก เป็นอักษรประจำวันพุธ และ ให้มีคาถาสวดประจำตัวของตนเองก็คือ สัพพสีวิสชาตีนัง ทิปมันตากทังวิยยนาเสติ วิสังโครังเสสัญจาปิปริสยังอนักเขตัมหิ สัพพทะสัพพทาสัพพปารินังสัพพโสปินิวาเรหิปริตันตัมปนามเห ซึ่งจะต้องสวด สิบเจ็ดจบ ตามกำลังวันของตนเอง ท่านถือว่าเป็นสิริมงคลยิ่งนัก เพราะว่า ปีสามละโลปุสสัตพุทธนั้นเป็นคาถาพุทธคุณ กำกับข้างหน้าอยู่แล้ว อันนี้เป็นความ ประพฤติเป็นความความเชื่อและการกระทำของคนโบราณของเรามา แต่คนสมัยใหม่ในยุคนี้อาจจะไม่เชื่อ อาจจะเห็นว่างมงาย อาจจะเห็นว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผมเห็นว่าอะไรก็ตามที่ มีอยู่ในสังคมไทยหลายอย่าง และคนยุคใหม่ก็มักจะคัดค้าน ในการเชื่อถือ แต่ก็บอกได้ว่า ไม่เชื่อและอย่าลบหลู่ บางคนบอกว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้ทางหลักวิทยาศาสตร์ ก็ถูกต้องครับ หลักวิทยาศาสตร์มีมากมาย ที่พิสูจน์ได้และพิสูจน์ไม่ได้ ความเร็วของแสงเสียงวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ แต่ความเร็วของจิตวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ พลังจิต เป็นพลังที่มี มหิทธานุภาพมาก ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการสวดอะไรก็ตาม ต้องอาศัยพลังจิต เพื่อที่จะให้สิ่งเหล่านั้น มีความเข้มแข็ง มีพลานุภาพ มี มหิทธานุภาพ มีฤทธานุภาพ หลวงปู่หลวงตา ที่ท่าน ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม เจริญพระกรรมฐาน เมื่อจิตท่านนิ่งมากๆ บางครั้งบางคราวแม้แต่เพียง ขี้บุหรี่หรือก้นบุหรี่ก็ยังศักดิ์สิทธิ์ ผมเห็นมาแล้ว เห็นกับตา หรือแม้แต่ หมากที่ท่านคายทิ้งก็ยังศักดิ์สิทธิ์ หรือที่สำคัญที่สุด คือผ้าจีวรที่ท่านห่ม ในวันที่ท่านมรณภาพ ทั้งผ้าไตรปีทั้งผ้าจีวรทั้งผ้าสบงจีวรและสังฆติ ก็ไม่เหลือ ทำเป็นของขลังกันหมด ดังนั้นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ เป็นองค์มีองค์ประกอบหลายอย่าง วันพุธ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เกิดวันพุธ ถ้าคนที่เกิดวันพุธยังไม่ศรัทธาวันเกิดของตนเองแล้ว ถามว่า จะเอาอะไรมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ในวันเกิดของตนเอง ถ้าไม่เอาปีสามละโลปุสพุทธ หรือไม่เอาคาถาสัพพสีวิทชาตินังมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวของตนเอง วันนี้ ผมขอพูดในเรื่องของวันพุธ ใน YouTube แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณ ท่านที่ติดตามรับชมทุกท่าน ขอ อำนวยอวยพรให้ท่าน มีสุขกายสุขใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนวันพุธ ให้เอาคาถาปิสามละโลปุสพุทธเป็นคาถาพุทธคุณ และคาถา สัพพสีวิติชาตินัง ไปสวดดูนะครับ คนเรามีวันเกิดเป็นของตัวเอง ดีกว่าไม่มีวันเกิด ขอขอบพระคุณทุกท่าน สวัสดีครับ